สวัสดีค่ะ มาดามอิงแลนด์มาแล้วค่ะ มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเขา inbox เข้ามาถามเกี่ยวกับปัญหาที่เขาข้องใจคลางแคลงสงสัยนะคะ <coughs> มันก็เลยทำให้ดิฉันรู้สึกว่าเออ มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจก็เลยอยากนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีสามีเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือใครที่กำลังคิดจะแต่งงานกับชาวต่างชาติ หรือใครที่คิดจะมีสามีเป็นชาวต่างชาติในอนาคต หรือไม่มีก็ได้ไม่เป็นไร เอาเป็นว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเนาะ เป็นเรื่องของ การรับเงินบำนาญต่อจากสามีหลังจากที่สามีคุณเสียชีวิตนะคะ ในกรณีที่คุณแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาตินะคะ โดยเฉพาะคู่สมรสของคุณที่ถือสัญชาติ British Citizen นะ ผู้ที่ถือสัญชาติ British Citizen มีทั้งหมด สี่ ประเทศนะคะ ได้แก่อังกฤษ สกอตแลนด์ ไอร์แลนด์ แล้วก็เวลส์ สี่ ประเทศนี้นะคะ ดิฉันไม่มั่นใจนะคะว่าประเทศนอกเหนือจากประเทศที่ฉันกล่าวไปเนี่ยจะใช้กฎหมายเดียวกันหรือเปล่า เอาเป็นว่าใครที่มีผัวสี่ประเทศเนี้ยฟังไว้แล้วกันนะ <laughs> นะคะ เออเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเยอะนะแบบว่า ต่อไปนี้ฉันใช้คำว่าฝรั่งแล้วกันนะ คนที่ผู้หญิงไทยที่แต่งงานกับฝรั่งเนี่ย หลังจากแต่งงานกันแล้วเนี่ยฝรั่งส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในวัยใกล้เกษียณหรือเกษียณเนี่ยหลังจากเกษียณแล้วเนี่ยก็จะย้ายไปอยู่เมืองไทยไปอยู่กับเราที่เมืองไทยไปซื้อบ้านไปปลูกบ้านอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าฝรั่งจะชอบอยู่ที่นั่นมากกว่านะคะ เพราะว่าอากาศดีค่าใช้จ่ายถูกอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มีเงินบำนาญกินอะไรเงี้ยนะก็อยู่กันไปจนกระทั่งสามีเสียชีวิตลงเนี่ยนะคะในในกรณีที่เราเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมเราก็สามารถที่จะนำหลักฐานต่างๆเนี่ยไปยื่นคำร้องที่สถานทูตนะคะเพื่อขอรับเงินบำนาญต่อจากสามีนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่จัดการให้นะคะแต่ปัจจุบันนี้นะคะ เราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้แล้วนะคะเพราะว่ากฎหมายใหม่มันเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนยังไงก็เปลี่ยนตรงที่ว่าถ้าหากว่าคุณจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาตินะคะคุณจะต้องเข้าไปอยู่ในประเทศนั้นด้วยโดยเฉพาะสี่ประเทศที่ฉันเน้นไปนี่นะคะ ถ้าคุณไม่เข้าไปอยู่ประเทศนั้นเลยเนี่ยคุณจะไม่มีสิทธิ์ได้รับบำนาญต่อจากสามีคุณอีกต่อไปนะคำว่าเข้าไปอยู่ไม่ได้หมายความว่าเข้าไปปีหนึ่งสามเดือนหกเดือนแล้วก็ออกอย่างนี้ไม่ได้นะคุณต้องเข้าไปอยู่ถาวรนะแต่คำว่าถาวรก็ไม่ได้หมายความว่าต้องอยู่ตลอดชีวิตไม่ใช่นะคะคำว่าถาวรของเขาหมายถึงว่าคุณต้องอยู่อย่างน้อยห้าปีขึ้นไปนะคะคือเขาสามารถที่จะตรวจสอบได้จากวีซ่านะประเภทวีซ่าของคุณเนี่ยมันจะมีหลายประเภทมากบางคนเนี่ยเดินทางเข้าออกเนี่ยหมายความว่าแต่งงานกันมาเป็นสิบปีแล้วก็เดินทางเข้าออกปีสามเดือนหกเดือนเนี่ยทำแบบนี้มาเป็นสิบสิบปีแบบนี้คุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับนะคะเพราะว่า ไม่เข้าข่ายของการอยู่ถาวร ประเภทวีซ่าของการอยู่ถาวรเมื่อคุณเข้ามาอยู่แล้วในแต่ละปีเนี่ยมันจะมีกฎข้อบังคับเอาไว้ว่าคุณจะออกนอกประเทศได้อย่างน้อยเนี่ยเออประมาณสามเดือนต่อปีต่อปีหนึ่งเนี่ยได้สามเดือนนะคะถ้าคุณออกเกินกว่านี้นะคะมันจะมีปัญหาในเรื่องของการต่อวีซ่าอะไรประมาณเนี้ยนะก็เป็นกฎหมายใหม่ที่ออกมานะคะแต่ทีนี้ ต่อมาก็บอกว่าอะถ้าอย่างนั้นก็ต้องมาอยู่ต่างประเทศตลอดชีวิตเลยสิถ้ากลับไปเมืองไทยไม่ได้สิถ้าไม่อยู่ที่นี่ก็จะไม่มีสิทธิ์รับบำนาญก็ไม่ใช่นะคะหลังจากที่คุณอยู่ห้าปีขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาจะถือว่าเป็นถาวรแล้วนะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าคุณเกษียณแล้วสามีคุณเกษียณแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยได้นะคะก็หอบกันกลับไปอยู่เมืองไทยไปซื้อบ้านซื้อช่องแล้วก็กินเงินบำนาญอยู่ที่นั่นนะคะพอสามีคุณเสียชีวิตลงนะคะคุณก็สามารถนำเอกสารหลักฐานต่างๆไปยื่นคำร้องที่สถานทูตในเมืองไทยได้ถ้าคุณอยู่ที่นี่คุณก็ยื่นที่นี่แต่ถ้าคุณกลับไปอยู่เมืองไทยแล้วคุณก็ยื่นที่เมืองไทยได้เขาจะดูตามเอกสารนะคะที่ถูกต้องกับวีซ่าการเข้าออกของเรานะคะว่าเป็นประเภทแบบไหนถ้าเราเคยเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วก็ครบตามกฎเกณฑ์ที่เขากำหนดเราก็จะมีสิทธิ์ได้รับบำนาญ ต่อจากสามีเราโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆนะคะก็เป็นความรู้ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับมาดามอิงแลนด์นะคะสวัสดีค่ะ